หน้าหนาวแบบนี้คุณอาบน้ำร้อนหรือน้ำเย็นดีครับ แต่ละอย่างมันแตกต่างกันยังไง มันดียังไง มันเสียยังไง ถ้าคุณยังไม่รู้ คุณจะต้องแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนคุณด้วยนะครับ จะได้รู้กันให้ทั่วเลยว่าคุณควรจะอาบน้ำอุ่นหรือน้ำเย็น ข้อดีของการอาบน้ำอุ่นก็คือ จะทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย และทำให้สบายตัว น้ำอุ่นจะช่วยเปิดรูขุมขนขจัดสิ่งสกปรกก็ได้ดียิ่งขึ้น ถ้าคุณอาบน้ำอุ่นก่อนนอน มันจะทำให้คุณหลับง่ายและหลับสบายขึ้น ก็เหมือนคนญี่ปุ่นที่เขาชอบแช่ออนเซ็นกันนั่นเลยครับ แต่ผมแนะนำคุณอย่าอาบน้ำอุ่นบ่อยนะ เพราะมันจะทำให้คุณผิวแห้งมากขึ้น แต่ถ้าคุณอาบน้ำเย็น ข้อดีคือทำให้กล้ามเนื้อตื่นตัว และสดชื่นขึ้น น้ำเย็นจะช่วยเพิ่มการเผาผลาญได้เล็กน้อย แต่บางคนก็พบว่าการอาบน้ำเย็นจะช่วยลดอาการซึมเศร้าได้บ้างนะครับ แต่คุณก็ไม่ควรอาบน้ำเย็นจัดเพราะจะทำให้ร่างกายช็อกได้ ยิ่งอากาศหนาวยิ่งไม่ควรเย็นจนเกินไปนะครับ และต่อไปคือไม่อาบน้ำเลย ข้อดีก็คือไม่สูญเสียไขมันบนผิวหนังทำให้ผิวหนังยังชุ่มชื้นอยู่ ช่วยรักษาแบคทีเรียที่อยู่บนตัวคุณได้ด้วยนะ แถมยังช่วยประหยัดน้ำ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากมีแบคทีเรียบนตัว ประหยัดน้ำประหยัดไฟไม่อาบน้ำก็ได้นะ แต่ไม่ดีหรอกครับมันสกปรกและถ้าใครยังไม่รู้เรื่องนี้คุณก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนคุณด้วยนะ แล้วใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ลงมาได้เลยครับ